สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับเราก็มีรถ Land Rover ครับรุ่น Evoque ครับนี่ครับมาเปลี่ยนครับระบบจอ Android ตรงรุ่นครับ รวมถึงชุดเครื่องเสียงครับ เปลี่ยนแทนที่เก่าเลยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบไฟ AmbientLight ครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นที่นิยมกันจริง ๆ ครับ โอเคเรามาดูอันแรกครับ จอตรงรุ่นครับ นี่ครับ เราถอดจอของเก่าของรถครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เป็นแค่การดูหนังไม่ใช่ดูหนังด้วย เป็นแค่การฟังเพลงปกติเท่านั้นเองครับ เราจะเปลี่ยนเป็นระบบนี้นะครับ จอ Android ครับ หน้าจอกว้างครับ เปลี่ยนแทนช่องเก่าเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องเสียงอ่ะเป็นยังไงครับ น่าสนใจมากครับ สักครู่ครับ แล้วนี่ครับผมอยากให้ดูครับ นี่คือลำโพงของรถเดิมครับ ที่คันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นชุดลำโพง Meridian มาครับ แต่ผมให้ดูครับเสียงกลางครับนี่แกะออกมาของเดิมครับ เห็นไหมครับว่าเป็น Land Rover ครับ แต่ที่สำคัญครับ กรวยธรรมดาเลยครับ แม่เหล็กอลูมิเนียมเป็นแบบไฟฟ้าอัดครับ เล็กๆ แบบนี้นะครับ แล้วคันนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนเป็น Genesis ครับลำโพงผู้ดีอังกฤษครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแทนเข้าไปที่ช่องเดิมแบบนี้ครับนะครับ แล้วคันนี้ก็มีระบบไฟ AmbientLight ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จครับว่ามันจะสุดยอดแค่ไหนครับ สักครู่ครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Range Rover คันนี้ครับ ซึ่งติดระบบเสียงนะครับ รวมถึง AmbientLight ครับ แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือตัวนี้ครับ จอ Android ตรงรุ่นครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
朋友
อันแรกเรามาดูอันแรกก่อนครับ
越来越多，
ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมกันจริงครับก็คือ
但是寂寞 并不因此而少一点。
Ambient Light ครับ เห็นไหมครับว่าเป็นเส้นแสงครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
พัฒนาไปเยอะครับกับระบบนี้ครับแล้วตัวนี้เห็นไหมครับว่าเฟดแสงได้ครับ
窗外车水马龙，
แล้วเราสามารถเลือกได้จากสมาร์ทโฟนครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ออกฟ้าครามๆก็ได้ครับ แล้ว
当然，
ยังสามารถปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ
寂寞并不代表空虚。
เห็นไหมครับว่าให้มันดูคลาสสิกคลาสสิกครับ
在某些时候，避免不了的寂寞，
เหมือนอยู่ในรถแล้ว
可以让自己赤裸裸的面对自己。
สีมันไม่ต้องสว่างไปก็ได้นะครับนะครับเลือกสีได้ตามต้องการแล้ว
想一想，我曾经获得了什么，
หกสิบสี่สีครับ หรือเลือกสไตล์ก็ได้ครับ
失去了什么，正在追求什么。
ให้มันเฟดไปเรื่อยๆนะครับ
而答案，
แล้วอีกอันนึงครับสำหรับคนที่ชอบ
往往是在朋友来了之后，在开怀畅谈之间，
ความเร้าใจนะครับ กรณีว่านั่งกันแล้วแบบว่ามีคนนั่งหลายๆคนแล้วอยากจะสนุกครับ
才慢慢变清晰。而心情也往往在朋友走。
ผมเปิดเพลงให้ดูนะครับ เพลงนี้นะครับ นี่เพลงเร็วที่สุดของผมนะครับ แล้วเรามากดตรงนี้ฮะ มันจะขยับตามชิ้นดนตรีนะครับ เสียงดนตรีขยับปุ๊บมันกระพริบตามเลยครับ นี่ก็คือลูกเล่นของ AmbientLight ตัวนี้ครับ นี่ครับ ใครที่สนใจระบบตัว AmbientLight ครับ ใส่กับรถได้ทุกคันนะครับ ก็สอบถามมาได้ครับที่ MirageAudio นะครับ โอเคครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาดูในระบบของจอตรงรุ่น Android ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งรถคันนี้ครับ ตอนแรกเห็นไหมครับว่าให้ดูตอนแรกเป็นจอเล็กมาแล้วเป็นปุ่มข้างๆครับ เราเปลี่ยนระบบนี้เป็นจอเต็มครับ ทุกอย่างเป็นทัชสกรีนหมดครับ แล้วระบบทุกอย่างยังคงตัวอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกล้องนะครับ ผมกดกล้องเข้าไปนะครับ เห็นไหมกล้องอยู่ครบครับ หน้าจอทุกอย่างจะเป็นระบบสัมผัสกลับมาหมดเลยครับ ลูกเล่นทุกอย่างอยู่ครบหมดครับ แต่ไฮไลท์ของมันก็คือว่าผมกดแช่ไว้ปุ่มนี้ครับนะฮะระบบก็จะเข้ามาเป็น Android ทันทีครับนะครับ มีครบหมดครับ แล้วหน้าจอเป็นระบบ Capacitive Screen เลยครับ โอเค เรามาฟังเพลงกันก่อนครับ นี่ฮะ เอาใหม่ครับ นี่ครับ จอตัวนี้ครับ แล้วก็ชุดลำโพงฮะ เสียงดีมากครับ รายละเอียดเสียง เห็นไหมครับ บรรยากาศของเสียงออกมาครบเลยครับ
朋友越来越多，
นักร้อง
但是寂寞并不因此而少一点。
ได้ความรู้สึก อยู่ตรงกลางแถวนี้เลยครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยด้วยระบบเครื่องเสียงให้มานะครับ
窗外车水马龙，
ค่อนข้างจะเป็นระบบเหมือนกับเป็น surround ละเรียบร้อย
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
นะครับเพียงแค่เปลี่ยนลำโพงนะให้ดีขึ้นเนี่ย เสียงดีขึ้นทันทีนะครับ
当然，寂寞
โอเค จากฟังเพลงนะครับมาดูครับลูกเล่นนะครับ
并不代表空虚。在某些时候，
มีแอปพลิเคชันครบครับ
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的 面对自己。
ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ YouTube ครับ
想一想，
Netflix ครับ
我曾经获得了什么，
โอเคเรามาดู Google Map ก่อนครับ
失去了什么，正在追求什么。我抽个空，也许
นี่เลยครับ Google Map ครับ
这就是我们共同的悲哀。
เราจะไปที่ไหนครับ เราพิมพ์ได้เลยครับ
朋友，真的希望
นะครับ
有空来坐坐。
สมมุติว่าไปเมกะบางนาครับ ผมพิมพ์เลยครับ
朋友，
นะครับ เห็นไหมครับ
你是否还寂寞？有空来坐坐，来坐坐。
ขึ้นมาเลย นี่ครับ กดเส้นทางครับ เพื่อเดินทางไปเลยครับ
朋友，今天要往哪儿？
นี่เลยครับ Google Map ครับ จาก Google Map นะครับ มาดูครับ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ตัวมาใหม่นี่ครับ แล้วก็
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยสีด่านสิบแปด
นี่ฮะ YouTube ครับ ดู YouTube ต่อได้เลยครับ นี่ฮะ ขณะที่ดู YouTube Google Map ก็ยังทำงานอยู่นะครับ เราก็สามารถจะเลือกช่องที่เราต้องการในคอนเทนต์ต่างๆของ YouTube ได้เลยครับ นะครับ อลองเล่นดูแบบนี้ครับ นี่ครับ YouTube นะครับ จอใหญ่กว้างมากกว่าเดิมครับ แล้วสมมุติว่าเราดู YouTube อยู่ครับ เราต้องการกดมาเป็น Google Map ครับ เรากดต่อได้เลยครับ แบบนี้ครับ แล้วนอกจากนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Google Map นะครับ เห็นนะ Netflix ครับ ลงทะเบียนนะครับ สมัครสมาชิกก็ดู Netflix ได้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ JOOX ครับ ทุกอย่างครบหมดครับ นะครับ ใครที่ใช้รถแบบนี้ครับ เอ่อ Land Rover Evoque ครับ ระบบนี้ผมแนะนำครับ ใช้ความเขาเรียกว่าสร้างความสุขครับในขณะขับขี่ครับ เพิ่มความบันเทิงให้กับทุกท่านครับนะครับ นี่กลับมาอย่างเดิมได้เลยครับ โอเค ใครที่สนใจระบบนี้ครับ ก็ขอเชิญได้ครับที่ MirageAudio นะครับ ผมก็ขอรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ